เรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายในห้าวันต่อจากนี้ไป คืออะไรบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ คุณจะได้เงินก้อนโตนะคะ อาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านก็ได้ เป็นเงินที่เกิดจากการลงทุนค่ะ สิ่งที่คุณลงทุนไปแล้วนะคะ จะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างสวยงามทีเดียวค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ การงานของคุณจะมั่นคงค่ะ ใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานนะคะ ออกเรือนมีครอบครัว ใครที่ยังไม่มีบ้านมีเกณฑ์จะได้บ้านนะคะ ใครที่อยากมีกิจการส่วนตัวที่บ้านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้มีกิจการส่วนตัวที่บ้านค่ะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ การงานของคุณจะรุ่งโรจน์ค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขยายกิจการนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีอำนาจในสายงานคอยหนุนหลังและก็ส่งเสริมคุณอยู่ค่ะ ถ้าคุณคิดว่านะคะ ไพ่ทั้งสามใบนี้เป็นดวงชะตาของคุณเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็ถ้าปรารถนาดีต่อใครรักใครชอบใครก็แชร์ไปให้เขาค่ะ แชร์กระจายไปสู่โลกสู่จักรวาลนะคะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกกดใจกดติดตามอาจารย์ไว้ อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความสุขใจนะคะ สุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานตลอดไปทุกภพทุกชาติเลยค่ะ